ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านสำนักงานสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อขอพาท่านผู้ชมมาที่
คณะแรก ที่เป็นคณะใด ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ
บ้านไผ่ตำบลไผ่นะครับอำเภอทรายมูลวันนี้มีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ
แรกโรงเรียนใหญ่รวมแล้ว มีแต่ลูกหลานพี่น้อง
อีกสักครู่ครับเราจะได้ชม บรรยากาศการฟ้อนรำซึ่ง
ตอนนี้ลูกหลานพี่น้องนะครับของโรงเรียนไทย
เป็น ธรรมเนียมประเพณีของอีสานบ้านเรานะครับมาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เสียงกลองขึ้นแล้วครับ ครับท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์เชื้อก็ร่วมฟ้อน สนุกสนานกับพี่น้องบ้านไผ่ นี่แหละครับสสบ้านเราต้องได้ทุกอย่าง ออกมาแล้วครับไล่ลำออกมาแล้วครับ สสพบปะกับลูกหลานที่มาฟ้อนรำนะครับ นี่ก็เป็นคณะแม่บ้านมักม่วนนะครับถ่ายภาพกับท่านสส และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นะครับ สีสันบุญบั้งไฟบ้านไผ่ของเรา นะครับ